บันเวลาเราซ่บตอนนี้นะอเจ็ดสิบกันนี่สักหู้นตารัด้าแล้วดนงกระหูว่าเปนสูตดอกเดาเนาเพราะว่าอย่างเราว่กมันคือสื่อลือสารในเรื่องของหัวหอมนะเอกนี่เนาะเอ้ยขนกขนมเสโตกขนมเดสโตเอ้อสูดุกแก่แดุกแก เอาเสอเลยเอเลดัาดาดีเ <t> ด <Anfang> ้อของแจกของเราเปนหลักหลอย่างเนาะเนาะอย่าลืมสภาพกันแล้วกันกับผลิตภณ ເລີຍແມ່ນເພາະແນວນ້ອງມານີ້ເຮົາມີຫົວແກ່ກົມແກ່ເປັນ ระว่าการแต่ว่าเข้ามาที่บุญเอาต้องได้ซื้อเพราะว่าอย่างราคาถึงราคาพูดเศ็จะพิเศษชุเป็นชุ่สวัสดีแต่ไม่ตนเลย่มต้องตฝ่ายเราสิ่ที่โดนจีวารมาเราปุยแบงนนานเ็ดดีน้องปุ๋ยจงเลี้ยงเอาพะาผู้ใดที่มาจดัต่จะได้ของเจ๋ของแพงมาได้เลยนทีนี้ที่บุญบริษัทโณาองพะาวน้องป้ายบางวดสี่เขียนก็แบบนี้รอไอ้ในต้นผลม้เยเนาะมาถึงที่บุญแยง เรนต้จนผู้ว่าอกสีหลากหลายคกระเพาะแคดเทียมรอว่าเป็ดยาวมองน้ายาวมองแบบเทียมซ่อหรือว่าเป็ดยาวมองแบบอ่านเราเอาไว้ข้าวเป็นข้าวฟ่ามสูงหรือว่าสามข่างไ่ข้าวตัวแังสีเดลาที่แบเปด็นต่อเราสามารถทานได้จากข้าวฟ่างไข่ตังแต่วนหุที่สำคัญและที่ สัสดีอนาจัดยอที่โพสต์ัดอี่ดีที่สุดสาวลวบอกว่า้องเป็นของน้องน้อกัน่าก็ซี่าเล้ยงจีก็ซีน่าเล้ยง่ีน่าก็จะซี่าเลี้ยงจีนาก็จซี่าเลอยาก็ซีเลยงนาก็จะีเลยว่าก็่าเอียงจีน่กน่าเลี้งนก็จะซาเลี้ยงีนากนาเลี้ยงจี่าะหน่าอ้ยงจน่าน่าเล้ยง่าก เจอกับเส็นแดดมาเด็กซี้เด็กนั่เลยเดินกับสูตรมาที่นยนของเขาบอกลาความหผงเท้าอลไรในหน้าของเขาแม่ใส่ไฟขึ้นกันยนั่นเองเลย